กระผมนายบุญลือธรรมธรานุรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
วันนี้ท่านประธานในพิธี
ทั้งหมด
ค่ะขอกราบเรียนเชิญดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เคารพอย่างสูงกับผม
ประชาชน พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ปัญหาไฟป่าหมอกควันนะครับแล้วก็ฝุ่นละอองนะครับเป็นปัญหาที่
การจัดกิจกรรมจิตอาสาผนึกกำลังรัฐและประชาชนเพื่อเตรียมรับสถานการณ์ไฟป่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ดังนี้
ลำดับที่2นายจะแสกองแก้วสี่หน่วยงานของทางภาครัฐครับ และเพื่อให้ได้ภาพที่สวยงามนะครับในมุมที่
การที่จะแก้ไขจะต้องเริ่มจากจุดเล็กๆนั่นก็คือตัวเราเองนั่นเองนะคะค่ะขอ
กินยาออกมาแล้วเราก็จะสามารถแจกอส12นี้ให้กับ ชาวบ้านแต่ละรายได้นะครับ คือทางกรมการปกครองได้สำรวจรังวัดแนวเขตเรียบร้อยแล้วว่าถูกต้องนะครับก็เราก็นำมาสำรวจรังวัดแล้วก็ออกมาเป็นแผนที่ในลักษณะนี้นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นอส12นะครับซึ่งหลังจากที่พระราชกฤษฎี